สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋ง มื้อแลงพ้อกันครับ วัดเนินกระบก บ่อวิน ศรีราชา ครับ มื้อนี้พักใกล้ๆ งานครับ ห่างงานอยู่ 3 กิโลครับ พักผ่อนเต็มที่ครับมื้อนี้ เงียบสงบ แอร์เย็นเฉียบ เจ้าของรีสอร์ทใจดีครับ <laughs> โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่ครับ บีบีรีสอร์ท สุดยอดเลยครับ ที่พักมื้อนี้กว้างใหญ่ บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ ฝากพี่น้องครับ 17 กรกฎาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์ มื้อแลงมีเสื้อครับ มีเสื้อมาขายครับ หน้างาน มื้อนี้ก็วันที่ 2 ก็ดีใจกับผู้โชคผู้หมานครับ มื้อหวยออกครับมื้อนี้ หวยหยังคือออก 88 <laughs> มีคนถืกบ่น้อ ไอ้จีมาแล้วบ่ เก็บของมาแล้ว บรรยากาศดีเลยครับมื้อนี้ครับ ร่มรื่น เจ้าของก็ใจดีครับ เมื่อคืนนี้เพิ่นมาขอถ่ายรูปนำ มื้อนี้มีกลุ่มปิดครับ อีกมื้อหนึ่ง ฝากพี่น้อง ที่มาบ่ได้ครับ
เข้ากลุ่มปิดเด้อจ้า
เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับ ทักสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ทางนี้จักกิโลบ่
3 กิโล 2 กิโล ไปนี่ก็ถึงเลยเด้ เป็นอยู่เทิงเขาแม่นบ่ อยู่บนเขาใช่ไหมครับ
ครับ บนเขาประมาณ 2 กิโลอะ
ครับ สนามอยู่บนเขา
ขึ้นเขา
ครับ บรรยากาศน่าจะดีครับ สนามบนเขา
ไอ้ดนตรีจะหันหลังออกทางมั้ง
ครับ
ว่าเมื่อก่อนหันหน้าออกทางแล้วพอคนไม่ต้องเข้าประตูไง เข้าเสียบัตรไง ยืนเห็น มองเห็น
ครับเจ้าของรีสอร์ทครับเมื่อคืนเพิ่นมาขอถ่ายรูปนำห้องพักใหญ่อีหลีครับมื้อนี้กว้างแอร์เย็นเฉียบเลย
คือบ้านหลังหนึ่งเลยเนาะ
ส่ำบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเที่ยอย่างกว้างเลยแอร์เย็นเฉียบเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูห้องเล็กฝั่งนี้ไหมเนี่ย
ครับครับเดี๋ยว
ลองดูในห้องก่อน
ได้ครับ ผมมาหลายเที่ยวแล้ววิ่งผ่านแถวนี้ไม่เคยมาเลยนี่ครับเจ้าของใจดีครับเดี๋ยวรีวิวให้เพื่อนนะ BB Resort
เดี๋ยวนะครับ
โอ้ขนาดห้องเล็กนั่นนี่
ห้องเล็กนะห้องเล็ก
ห้องเล็กโอ้ย
650
มันบ่เล็กเลยนี่ครับ
650ครับนี้
ห้องเล็กเนี่ยใหญ่เลย
แต่ทางนี้มันเต็มมาคืนไงก็เลยต้องพักทางนู้นเหลือห้องเดียวไงนี่มันเต็มหมด
ครับ โอ้ยผมมาหลายรอบแล้วแถวนี้ถ้ารู้ว่าแบบที่นี่เที่ยวหน้าเดี๋ยวมาอีก
ครับ
ครับกว้างใหญ่เลยครับแอร์เย็นเจี๊ยบเลยมีตู้เย็นมีห้องน้ำอย่างดีเลยครับข้างล่างอีก BB Resort อยู่ใกล้ๆกับบ่อวินอยู่ถนนอะไรนะครับ
ถนน
ทางมาบ่อวินถนนอะไร
บึงบ่อวิน
บึง
บึงบ่อวิน
ตำบลบึงตำบลบึงนะครับ
ซอย55
ครับสุดยอดเลยครับปกติมาหลายคันนะถ้ามาจริงๆเนี่ย 4-5 ห้องเลยนะ
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าถ้ามาแถวนี้ผมจะโทรไว้ก่อน
ครับครับ ครับ
ครับเงียบสงบดี
เงียบ
ห้องพักสะอาดร่มรื่นเปิดใหม่ๆเลยเนาะครับเนาะ
ครับเปิดจากวันที่2 กรกฎาคม
ครับเพิ่งเปิดยังไม่ถึงปี
บ่น้อยคงแบบไง
ขนาดห้องน้อยได้เนี่ยยังไงเนี่ย <laughs> ขนาดห้องเล็กนั่นนี่มีข้างหน้านั่งอย่างดีเลยครับมื้อแลงครับวัดเนินกระบกตำบลบ่อวินอำเภ
วัดหนึ่ง ตำบลบ่อวินอำเภอ
อศรีราชาศรีราชาครับชลบุรีฝากพี่น้อง
ศรีราชา
FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับรีสอร์ท BB Resort ครับนี่ครับป้าย BB Resort
ฝั่งนู้นมันจะไม่มีซิงค์ครัวซิงค์ครัวมีฝั่งนี้
ครับสะอาดร่มรื่น
ครัวต่างๆ
สะอาดร่มรื่น แองจี้เป็นจั่งใดนอนม่วนบ่ บ่ นอนม่วนแฮงเนาะ
สะดวกสบาย
เย็นเงียบสะดวก มีตู้เย็นมีหยัง โอ้ ห้องอย่างกว้างเลย ขนาดห้องน้อยยังใหญ่เลยเด้
พี่หมอน ฝากซักผ้าพร้อม
มีซักผ้าพร้อมบ่ <laughs> ข้างหน้ามีซักผ้าพร้อม
อย่างแจ๋ว
เออ อย่างดีเลย
ป้าเอาแพงไหมคะตะกร้า
ป้าเอาแพงไหมเพิ่นน่ะ ถาม
100 จ้ะ
100 ไม่แพงอะ ตะกร้าหนึ่ง 100 โอ้ย ไม่แพงนะครับ ครับ
ไม่แพง
ไม่แพง
ปกติคันเฮาไปซักอบเฮา โอ้ ทั้งซักทั้งอบ
มีที่อบด้วย
ครับ ถ้าอันนี้อบให้เรียบร้อยนะครับ
เวลา
ใส่ได้เลย
ตกผ้าเช็ดตัวก็เราเอาอบ
ครับ พี่น้องผ่านมาทางนี้กะ BB Resort นี่แหละ โฆษณาให้เพิ่นเลยครับ ดีอีหลี การันตี
เปิดมายังไม่ถึงปีเลยจ้าใหม่มาก
การันตีเลย เที่ยวหน้าถ้ามาเล่นแถวนี้กะจะโทรมาล่วงหน้าครับ
หนูถ่ายรูปไปลงคู่กับหนูให้หน่อย
ได้
ครับ
เมื่อคืนยังไม่หล่อเลย
เอา
ครับ เอาที่มันมีวิววิวหน่อยก็ได้ครับ ตรงป้ายก็ได้ครับ
ตรงป้ายก็ได้ ตรงป้ายก็ได้
ครับ ต้นไม้สวยๆหน่อย เออ
โอ้
รีวิวหน่อย
อ๋อ ดีอีหลี นี่บอกกิ่งเมื่อคืนนี่บ่เห็น
ครับ เออ นี่บรรยากาศตรงนี้ เดี๋ยวผมทำหน้าปกเลย
ครับ
นิดนึงนะ หนึ่ง สอง เรียบร้อย
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สุดยอดเลยครับ จัดสวนจัดได้ลงตัวเลย
อันนี้ห้องใหญ่
ห้องใหญ่
ผมไม่ได้เจ้าของครับ เจ้าของมาเมื่อกี้เนี่ย ผมดูแลเฉย
อ๋อ ดูแล
ดูแลทั้งหมด
ครับ
ผู้จัดการดูแลอยู่
ดีๆ ครับ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้
ห้องน้ำดี
ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง เอา เดี๋ยวดูห้องนี้ก่อน
ห้องนี้อลังการ
อลังการเลย
เนี่ย อลังการตรงเนี้ย
อุ้ย
800 เหมือนกันอ่ะ
800
เออ
อู้
แต่เมื่อคืนนี้เพิ่นมันเต็ม
เต็มไง คืนนี้ก็เต็ม
นี่ 800
อันนี้เพิ่นเฮ็ดถ้าลูกค้าจะเข้ามาช่วงบ่าย
สุดยอดเลยครับ
ช่วงแลง
โอ้ย
ทีวีจอใหญ่
เพีย มีรับแขกพร้อม <laughs> สุดยอดดีๆ ครับ
800
ตั้งแต่ไปรีสอร์ทมากัน
ที่นี่นะคะ
สุดยอดเลยครับ ราคาก็ไม่แพง
บรรยากาศดี
ครับ บรรยากาศดี
ใกล้ตลาด
มีแกร็บ มีสั่งอาหารได้ตลอด เมื่อกี้กำลังจะปิดคลิป ครับ มื้อแลงครับ พ้อกันอยู่วัดเนินกระบก ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ มีเสื้อนำเด้อครับ แล้วก็ฝากกลุ่มปิด
มื้อสุดท้ายจ้ะ
กลุ่มปิดอีกมื้อหนึ่งครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ